สวัสดีค่ะ เรามาฟังดวงของชาวปีมะแมนะคะ หรือคนที่เกิดในปีมะแมนะคะ เป็นดวงรายสัปดาห์ ภายในระหว่างช่วงวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด จ้ะนะคะอ่ะคนที่เกิดปีมะเมีย เอ้ยปีมะแมนะคะ ขออภัยนะ คนปีมะแมเรามาดูค่ะ เรามาดูเจ้าชะตานะคะ หรือใบแรกสำคัญอย่างไรมาดูค่ะ โอเค ได้ไพ่มา Two of Swords แบบนี้นะคะ ไพ่ขึ้นมานะคะ Ace of Wands นะคะ ช่วงนี้โอ้โห รอการตัดสินใจหรือมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจนะคะ มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจนะ ตัดสินใจเรื่องอะไรอะนะคะ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ หรือเป็นอยู่ในช่วงของการรอคอยข่าวสารไหม บางคนสมัครงานไว้แล้วใช่ไหมนะคะ บางคนสมัครงานไว้รองานอยู่ไหมนะคะ บางคนตกงานมาก่อนหน้านี้ <coughs> ต้องขออภัยค่ะนะคะ เสียงเริ่มแหบแล้ววันนี้อัดหลายคลิปแล้วนะคะ อืม แล้วก็จะมีนะคะ ก็พูดง่ายๆว่าเจ้าชะตาเป็นช่วงของการสับสน และเป็นช่วงของภาวะของเจ้าชะตา มีความวิตกกังวล วิตกกังวลเรื่องอะไร รายจ่าย เรื่องความรับผิดชอบนะคะ และเรื่องของงานนะคะ และผู้คนที่เข้ามา เออ นะคะ นะคะ มีเรื่องต้องตัดสินใจทั้งเรื่องของความรัก มีความเขาเรียกว่า มีความเครียดไหมนะคะ มีความเครียด อืม เอาตามนั่นแหละนะคะ เครียดเรื่องอะไรก็คิดว่าแบ่งเป็นคนทีละเรื่องไปแล้วกันนะคะอ่ะหรือตัดสินใจไม่ถูกว่าเราจะเริ่มต้นทำอะไรก่อนเรียงลำดับไม่ถูกกับเรื่องของความสำคัญมากกว่าไหมนะคะ เรามาดูกันค่ะ บางคนงานเยอะ บางคนใครที่มีงานอยู่แล้วงานดินพอกหางหมูจะทำงานตามอารมณ์ที่ผ่านมานะคะ อืมทำงานตามอารมณ์ งานหมักหมมสะสม เพราะว่าพื้นฐานดวงถ้าได้ไพ่มา Page of Cup นะคะ คือหมักหมม หรือที่ผ่านมาทำงานได้ไม่เต็มที่นะคะทำงานได้ไม่เต็มที่ หรือการงานค่อนข้างที่จะล่าช้านะคะ หรือนะคะ หรือเราไม่รู้ตัดสินใจไม่ถูกว่าเราจะเลือกงานไหนก่อนดีนะคะ แนะนำถ้าเกิดใครมีงานเข้ามาหลายทางให้ทำงานที่ยากก่อนเสมอค่ะ งานที่ง่ายเอาไว้ก่อนนะจ๊ะนะคะสำหรับใครที่ไม่มั่นใจ งานไอทีเกี่ยวเรื่องของงานออนไลน์งานสื่อออนไลน์นะคะ การค้าขายเป็นไปได้สวยนะคะ แต่ต้องระวังปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องอของที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย เช่นนะคะอของหมดอายุนะคะ หรือมีปัญหาเรื่องอของหนีภาษีหรืออย.ไม่ถูกต้องนะคะ หรือจะโดนก๊อปปี้ผลงานได้ อันนี้ต้องระวังค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของงานนะคะ หรือเป็นตำแหน่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะคะ แล้วอยู่ตำแหน่งของเจ้านายได้ด้วยนะคะ หรือเจ้านายค่อนข้างที่จะเหมือนประมาณว่าเอ่อหรือจะถูกคนน่ะนะคะ ที่อยู่ระดับสูงกว่าเราด้วยคนที่แอบจ้องมองเราจะขโมยหรือขโมยไอเดียของเราไปทำมาหากิน หรืออาจจะมีผลที่เจอคนที่ไม่ค่อยได้จริงใจ ไม่ค่อยจริงใจเกี่ยวเรื่องของการทำธุรกิจก็ได้นะคะ นะ อันนี้ต้องระวัง นะคะสำหรับใครที่แบบออยู่ในช่วงอยู่ในระดับงานที่เรามีหัวหน้างานนะคะ จะเจอหัวหน้างานที่เหมือนแบบ ทำอะไรก็เหมือนกับเขาไม่ได้บอกเราทั้งหมด มันจะต้องทำให้หรือว่าตัวเราเองอะมองปัญหาไม่ออกนะคะ ว่าองค์กรของเราต้องการอะไร หรือมีเรื่องอะไรที่เรายังไม่รู้หรือมีเรื่องที่เราปิดบัง ทำให้เราเนี่ย เอ่อเขาเรียกว่า ขาดความรู้นะคะขาดขาดความคล่องในการทำงานก็ได้ ต้องต้องบอกเป็นแบบนั้นก่อนนะคะ หรือมันทำให้การงานของเราไม่คืบหน้านะคะ ไม่ขึ้นหน้าใดๆทั้งสิ้น หรือเราก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อดี ตกลงหัวหน้างานจะเอายังไงแบบไหนนะคะ หรือตัวเราเองก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารกับหัวหน้างานเหมือนกันนะคะ ในกลุ่มของคนที่ทำงานแล้วมีระดับหัวหน้างานที่สูงกว่าคุณนะคะ ต่อมาค่ะ ถ้าเป็นพ่อค้าแม่ขาย พ่อค้าแม่ขายมีโอกาสได้เงินฟุกๆ มีรายได้เข้ามาตลอดเวลานะคะ แต่ช่วงนี้นะคะ หรือปัญหาที่กำลังจะเกิดขึ้นปัญหาของคุณน่ะ มันขึ้นในตำแหน่งของหนึ่งไม้เท้า หนึ่งไม้เท้าคือธาตุไฟ เพราะฉะนั้นคนที่เกิดปีมะแมจะเริ่มมีความรู้สึกว่าหมดไฟ นะคะ หมดไฟรู้สึกท้อแท้ เราไม่มั่นใจว่างานที่เราทำอยู่ กิจการที่เราทำอยู่มันมาถูกทางหรือเปล่า เออ จะไปยังไงต่อไหมอ่ะ มันใช่งานที่ถนัดของเราไหม หรือ หรือว่าบางคนไปทำงานที่เราไม่ถนัด มันทำให้เราแบบ ไปต่อไม่ได้ใน ในสายงานของเราก็ได้นะคะ นะ มันคุณจะเจอเหตุการณ์ประมาณแบบนี้นะคะ แล้วทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราหมดไฟในการทำงานเอางี้แล้วกัน นะคะ หมดไฟหรือถูกปิดกั้น ใครที่เป็นพ่อค้าแม่ขายนะคะ ตามแพลตฟอร์มต่างๆนะคะ อาจจะถูกปิดกั้นการมองเห็นก็ได้อะไรประมาณนี้ค่ะนะคะ หรือโครงการที่เราคาดหวังไว้อะคิดจะล้มเลิกนะคะ หรือแผนการที่มันไม่ประสบความสำเร็จ เรารู้สึกว่าเริ่มลังเลแล้ว จะเสี่ยงต่อ จะไปต่อ หรือเราจะเริ่มต้นยังไง เออ นะคะ จะเจอในสถานการณ์แบบนี้ที่ดึงเข้ามาเกี่ยวข้องกับดวงชะตาของคนที่เกิดในปีมะแมนะคะ อ่ะ วิธีการแก้ไขทำไงคะ อ่ะ ต้องเรียนรู้ค่ะ เปิดวิสัยทัศน์ให้กว้างค่ะ นะคะ ถึงแม้บอกหมอพิมพ์บอกว่าโอเค อย่าเพิ่งลงทุนนะ อย่าเพิ่งอะไรนะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ มันเกิดความลังเลในจิตในใจของเรา เราไม่รู้จะทำอะไรก่อนดีนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วต้องลองค่ะ วิธีการแก้ไขง่ายมากนะคะ เปิดวิสัยทัศน์ให้กว้างไกลนะคะ อะไรที่เราไม่รู้ อะไรที่มันปิดหูปิดตาเราอยู่เราต้องเปิดออกมานะคะ เราจะได้รู้ ใครจะว่าไม่ดีก็ไม่ต้องไปสนใจนะคะ เปิดใจเราต้องลองทำ คนอื่นอาจจะไม่ดีได้ แต่บางทีเราอาจจะทำได้ก็ได้ นะคะ นะ หรือในกลุ่มบางกลุ่ม บางคนรองานอยู่นะคะ รองานอยู่ใช่ไหม มีโอกาสที่จะมีงานเข้ามาให้เลือกนะคะ มีโอกาสที่มางานงานให้เลือก งานที่แบบจับเสือมือเปล่า งานวิ่งลอกอะไรพวกนี้นะคะ มีเข้ามา มีโอกาสที่จะมีได้นะคะ หรือบางคนรอเงินก้อนอยู่นะคะ รอเงินก้อนรอจากต่างประเทศ รอจากเอ่อเงินเบี้ยอะไรแล้วแล้วแต่นะคะ หรือทุนประกันอะไรต่างๆที่เรารอเงินมา มีโอกาสที่คุณจะได้รับนะคะ จะได้รับเงินปันผลหรือเบี้ยประกันต่างๆนะคะ หรือเงินที่มันมาจากรายได้ที่เราไปสร้างไว้แล้ว มีโอกาสได้เงินก้อน แต่มันมีโอกาสที่จะมีเงินเข้ามาปุ๊บหรือผ่านธนาคารเข้ามา หรือจะไปเอาเงินในอนาคตออกมาใช้ก็แล้วแต่ มีโอกาสได้เงินก้อน แต่เข้ามาแล้วเก็บไม่อยู่นะคะ เพราะรายจ่ายมันรออยู่แล้วจ้า มีดวงเสียเงินก้อนจ้ะนะคะ จะจ่ายไปในเรื่องของความรับผิดชอบนะคะ เรื่องบ้าน เรื่องค่าใช้จ่ายคนในครอบครัว หรือจะเสียเงินก้อนไปเกี่ยวกับเรื่องที่มันไม่จำเป็นนะคะ ทำไมหมอพิมพ์บอกเรื่องที่มันไม่จำเป็นในสิ่งที่แบบหมดไปเกี่ยวเรื่องของความสุขนะคะ เพื่อนฝูงสังคมพวกนี้ เออ นะคะ มันก็จะมีเรื่องที่ต้องจ่ายแหละ เพราะฉะนั้นก็คือว่าถ้าเราจะมีเรื่องที่เราต้องจ่ายอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะ แนะนำว่านะคะ คุณต้องเขาเรียกว่าต้องคิดให้รอบคอบเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะ เพราะบางคนจ่ายไปแล้วมานั่งเสียดายทีหลังอะ่ะ เออ บางคนก็เริ่มไม่มั่นใจแล้วไอ้เงินที่เรารออยู่จะได้ไม่ได้นะคะ ไอ้ที่แบบที่หรือบางคนจะต้องแบบหาเงินก้อนมาลงทุนอะ ถ้าคุณจะลงทุนโดยที่คุณขาดความรู้บอกเลยว่ามีโอกาสแนวโน้มที่จะถูกหลอกได้ หรือมีคนชวนเอาเงินไปลงทุนหน้าอะไรเงี้ย กลัวจะเสียเงินเปล่า เข้าใจไหมคะ อันนี้ต้องระวังนะนะคะ ต้องระวังเลยทีเดียวค่ะ ไม่ใช่คนไกลด้วยคนใกล้ตัวนะคะ อืมนะคะ ไปพิจารณานะคะนะคะ โดยเฉพาะเกี่ยวเรื่องของการลงทุนที่เราปราศจากความรู้มีโอกาสโดนหลอกนะคะ หรือคนที่เข้ามาหาคุณไม่ชัดเจนหาผลประโยชน์ส่วนตัวจากคุณค่ะ อาศัยความเห็นอกเห็นใจความใจอ่อนของเรานั่นแหละนะคะ ที่ต้องระวัง อ่า ต่อมาจ้านะคะ เรื่องของการเงินมีค่าใช้จ่ายที่หมอพิมพ์บอกไปนะคะ มีโดนเสียเงินก้อนมาจากการลงทุนหรือถูกหลอกให้เชื่อนะคะอะไรประมาณนั้นค่ะ ต้องระมัดระวัง หรือจะหมดไปกับเรื่องของความอยากได้อยากมีของเรานี่แหละค่ะ ประคับประคองนะจ๊ะ อ่ะ นะคะ โอเค มาดูเรื่องของความรักค่ะ ความรักของปีมะแม ความรักคุยกันน้อยลงไหม มีเรื่องให้งอนกันหรือเปล่านะคะ มีเรื่องให้งอนจ้านะคะ งอน อืม พ่อแก่พ่อแง่แม่งอนคุยกันไม่รู้เรื่อง บางทีก็น้อยอกน้อยใจบล็อกไปเลย บล็อกแฟนไปเลยอะไรประมาณนี้ บล็อกคนรักไปเลยอะไรเงี้ย ไม่อยากคุย เพราะคุยไม่รู้เรื่องอะไรประมาณนี้นะคะ เออ แต่ถ้าเกิดว่าจะถามว่ามีโอกาสที่จะมาคืนดีกันไหม พูดคุยกันใหม่ไหม มันก็เหมือนเดิมอะค่ะ คนโดนก็เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ อาจจะต้องมีบุคคลอื่นเข้ามาช่วยเป็นสะพานในการพูดคุยในการเจรจาหรือเปล่านะคะ นะ เพราะว่าเท่าที่เห็นนะเจ้าชะตาเนี่ยนะคะ คนปีมะแมเนี่ย มัน จะเป็นลักษณะของอะไรอะคือ มีปัญหาเรื่องการสื่อสาร นะคะ หรือบางทีตัวเองไม่เข้าใจเลยว่าตัวเองต้องการอะไร นะคะ หรือบางทีก็ปิดกั้นตัวเอง โดยเฉพาะคนโสดไม่เปิดใจให้ใครเข้ามานะคะ ถ้าคนมีคู่ความสำคัญอึดอัด แบบ ระวังการทะเลาะเบาะแว้งคุยกันไม่รู้เรื่องเข้าใจกันผิดแหละเบาๆอ่ะนะคะ ต้องใจเย็นให้มากช่วงนี้นะคะ ความขัดแย้งทางความคิดและคำพูดจะเกิดขึ้นได้ง่ายกับคนปีมะแม อ่ะ นะคะ มาดูค่ะ วันที่ดีของคนปีมะแมนะคะ คือวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะคะ ยี่สิบห้า อืม และ ยี่สิบแปด ค่ะ นะคะ สุขภาพปัญหาปวดหัวไมเกรนสายตา เออ นะคะ การทรงตัวค่ะ การลุก การนั่งแล้วลุกเร็วๆนะคะ กำลังการทรงตัวมีปัญหานะคะ หรือเบาๆก็ต้องออกกำลังกายบ้าง การเอี้ยวตัว การเอวหลังเคล็ดขัดยอกอะไรพวกนี้นะคะ มีบางรายจะจ่ายเงินก้อนไปกับเรื่องของของสวยความงามนะคะ ซื้อของกินของใช้ทำเล็บแต่งตัวนู่นหมดไปกับเรื่องของไร้สาระจ้ะนะคะ อันนี้ต้องระวัง อืม บางคนรอจะผ่าตัดก็มีไหมนะคะ ทำศัลยกรรมก็ว่ากันไปตาม ตามเหตุตามปัจจัยนะคะ แต่รายจ่ายเยอะ ใช้เยอะค่ะนะคะ อ้าว นะคะ ต่อไปค่ะ ตำแหน่งบ้านที่อยู่อาศัยนะคะ ตำแหน่งที่บ้านอยู่อาศัยนะคะ เหมาะมากนะคะ เหมาะมากที่ เอ่อ เขาเรียกว่า เท่าที่หมอพิมพ์เห็นนะนะคะ ช่วงนี้นะคะ พยายามแบบเขาเรียกว่า เอาใจใส่นะคะ กับคนในบ้านให้มากๆนะคะ เวลาที่มีปัญหามาก็คนในบ้านคนในครอบครัวของเราที่จะเห็นอกเห็นใจนะคะ มีการถ้ามีปัญหาทะเลาะกันนะคะ การให้อภัยนะคะ ไม่ได้ทำให้ใครนั้นแย่ลงก็ลองดูแล้วกันนะจ๊ะ อืม ทิศที่ถูกโฉลกของคุณคือทิศ ตอนออกและทิศเหนือ นะคะ โชคของคุณจะมาจากซิกเซนส์ลางสังหรณ์ที่แม่นยำ บางคนอยากเสริมดวงต้องทำบุญกับคนพิการตาบอดทำซ้อนหรือซ้ำซ้อนหรือเครื่องมือแพทย์หรือการปล่อยปลา การให้ทานนะคะ ทานชีวิตนะคะ การทำบุญทำทานต่างๆ เท่าที่คุณจะทำได้ตามกำลังทรัพย์นะคะ ไม่ต้องทำมาก ทำบ่อยๆนะคะ ทำไม่ให้ขาดสาย บางคนอาจจะตั้งเป็นกองบุญก็ได้ นะคะ ชวนคนไปร่วมบุญทำบุญก็เป็นสะพานบุญเช่นเดียวกันนะคะ นี่คือสิ่งที่ดีของคนปีมะแม่นะจ๊ะ อาสีเสริมดวงค่ะคุณขา ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ไปนะคะ ก็ยังในกลุ่มของเสื้อสีขาวนะคะ สีฟ้าน้ำเงินได้อยู่นะคะ ขาวฟ้าน้ำเงินได้อยู่จ้ะ แต่หลังวันที่ ยี่สิบหก ไปแนะนำว่าให้เป็นสีชมพู นะคะ เป็นสีชมพู สีม่วงนะคะ สีชมพู สีม่วงได้ สีส้ม สีเบจได้นะคะ นะ เกี่ยวเรื่องของสีเสริมดวงนะคะ สุขภาพบอกไปแล้วนะคะ อ่าโอเค มาดูเกี่ยวกับเรื่องของ โชคลาภบ้านที่อยู่อาศัยให้โชคนะคะ ใครบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงให้โชคจ้ะนะคะ โดยเฉพาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิง เอ่อ เจ้าพ่อเจ้าแม่นะคะ แม่นางตะเคียน แม่ย่านาคนะคะ แม่แฟงอะไรก็ว่าไป นะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณก็จะเป็นเลขสองแปดสอง สองแปดสองหกค่ะนะคะ สองเจ็ดได้เนาะ แล้วก็มีอะไรอีกนะคะ เท่าที่เห็นก็จะเป็นหกหนึ่งหนึ่งหกเท่านี้เอง อืม นะคะ เอาละค่ะ สุขภาพอีกนิดนึงไหมอะนะคะ ระวังประจำเดือนมาผิดปกติ หรือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของระบบ เอ่อ อวัยวะสืบพันธุ์ของผู้หญิง หรือระบบเลือดมีปัญหานะคะ เนาะ ถ้าใครรู้สึกว่าช่วงนี้ป่วยบ่อย หรือมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของโรคเลือดแนะนำให้ไปพบหมอพบแพทย์นะคะ เพื่อตรวจให้ละเอียดอีกรอบหนึ่ง นะคะ เอาละค่ะ นี่คือดวงโดยรวมนะคะ มีอีกเรื่องนึงเห็นแป้เห็นอีกนิดนึงนะคะ ปวดหลัง มีใครบ้างปวดหลังช่วงนี้ เออ นะคะ อย่ายกของหนักจ้านะคะ นี่คือดวงโดยรวมของคนที่เกิดในปีมะแมนะคะ